สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับป๊อปก็อยู่บนรถ MG HS PHEV ครับผมเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของทาง MG เขานะครับ แล้ววันนี้นะครับป๊อปจะพาทุกคนมาดูจุดชาร์จไฟในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับผมว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับจุดแรกนะครับ อยู่ที่ปั๊มปตท.อำเภอสารภีนี่เองครับ เครื่องที่อยู่ในปั๊มนะครับ แรงไฟเท่ากับไฟบ้านครับ นั่นก็คือเครื่อง 15 แอมป์นั่นเองครับ แต่อยากจะบอกว่าที่ปั๊มปตท.เนี่ยเขาชาร์จฟรีนะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าตู้ชาร์จของ รถไฟฟ้านะครับ ที่ปั๊มปตท.สารภีนะครับผม เราไปดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการชาร์จหรือขั้นตอนการชาร์จเริ่มชาร์จเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ เราก็เดินเข้าไปที่ตู้จุดเติมน้ำมันครับ เพื่อที่จะเอา Blue Card เนี่ยไปแลกบัตรที่ใช้สำหรับการชาร์จครับผม หน้าตาของบัตรก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นสีขาวๆ จากนั้นเราก็นำบัตรมาสแกนที่ตู้ครับผม แล้วคำว่า status ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นครับ เราก็สามารถนำสายมาต่อเข้าที่รถได้เลยครับ เมื่อไฟเข้า คำว่าชาร์จที่เครื่องก็จะขึ้นสีเขียวครับ หรือจะเช็คที่จอแสดงผลบนรถ ไม่ก็แอปพลิเคชันในมือถือได้เลยครับ เมื่อเราชาร์จเสร็จ เราก็ทำการดึงออก แล้วก็อย่าลืมเก็บให้เป็นที่ด้วยนะครับ จุดที่ 2 ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่ 1 อยู่ที่ดูโฮมสารภีนี่เองครับ เครื่องชาร์จที่นี่กำลังไฟเท่ากันกับที่แรก แต่ป๊อปรู้สึกว่าที่นี่ชาร์จเร็วกว่านะครับ หลังจากขับรถเข้ามาแล้วให้เลี้ยวขวา แต่เขาจะไม่มีป้ายบอกนะครับ ว่าเครื่องเนี่ยอยู่ที่ไหน ให้เรานับเอง เครื่องชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ช่องจอดรถช่องที่ 4 ครับ วิธีการก็ง่ายนิดเดียวครับผม เพียงแค่โหลดแอปตัวนี้มานะครับ แล้วกดเข้าไป แอปเขาก็จะบอกตำแหน่งที่เราอยู่ เราก็กดเริ่มดำเนินการได้เลยครับ แล้วแอปพลิเคชันเขาก็จะให้เรานะครับ เดินไปสแกน QR code ที่ตู้ชาร์จครับ หลังจากสแกนเสร็จแล้ว เราก็นำสายชาร์จไปต่อเข้าที่ตัวรถได้เลยครับผม แต่ก่อนชาร์จ อย่าลืมล็อกรถด้วยนะครับ หลังจากนั้นแอปพลิเคชันเขาจะให้เราเลือกรุ่นรถของเรา เราก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยครับผม ตู้ชาร์จเขามีหลายตู้ แต่ละตู้เขาก็จะมีหัวชาร์จที่แตกต่างกัน ก่อนชาร์จก็อย่าลืมดูให้ดีๆกันด้วยนะครับ แอปพลิเคชันเขาก็จะเด้งบอกสถานะของรถเราว่ารถเราเนี่ยเหลือแบตเท่าไหร่ประมาณนี้ครับผม เราก็กดไปต่อครับ แล้วจะมีเวลาให้เราเลือกนะครับว่าเราจะชาร์จนานเท่าไหร่ ส่วนช่องทางการชำระเงิน เขาให้เราเนี่ยใช้แอปพลิเคชันผูกกับบัตรเครดิตครับ พอกดยืนยันแล้วก็จะมีข้อความไปเข้าที่เบอร์มือถือที่ผูกติดกับบัตรเครดิตครับ พอได้รหัสมาแล้วเราก็กรอกเข้าไปครับ ภายในแอปพลิเคชันเขาก็จะรายงานนะครับว่าเวลาที่เราชาร์จเนี่ยเหลืออีกกี่นาที เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถเข้าไปเดินช้อปปิ้งที่ดูโฮมต่อได้ครับ เมื่อเราชาร์จเสร็จ ให้เรากดเข้าไปที่คำว่า Check Out เรียบร้อยครับ อย่าลืมปลดล็อกรถด้วยนะครับ ถึงจะดึงสายชาร์จออกได้ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวิธีการชาร์จรถไฟฟ้าและจุดชาร์จที่อำเภอสารภีครับผมได้ความรู้กันไปเต็มๆเลยใช่ไหมครับผม สำหรับวันนี้ก็ เราจะลากันเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าป๊อปจะมีความรู้ดีๆมาฝากแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม